ลงได้ไหมนี่
ลงได้ ไปทางนู้น
เสียดมึงกูเอ็นไปไหนผิวน้ำเลยโดดไอ้มึง
เสียอย่างนั้น
โอ้ยวิ่งเห็นขีบเลยไอ้เสียดร่างเข่งวะ
อ่างเข่ง
อุ้ย อินซี่ไหมแม่
เฮ้ยอีกที
<laughs> ไม่รู้กูว่าไปดิ ไอ้เสียด ตัวถามมึงไงได้ตัวโลนิดๆนั่นน่ะพอวิ่ง
โอ้ยยังวิ่งอยู่เลย
ไม่ตั้งนานเนี่ยไม่วิ่ง
ยังวิ่งอยู่เลย
เพิ่งรู้ว่าเบ็ดเจ็บจ้า
โอ้ผู้เจ็บปาก มันดีว่ะ เอาต่ออยู่ไหม
อ้าวครับ ติดสายพันธุ์พอดีเลย
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าไหน ใหญ่กว่า
พอได้ทำเค็มครับ
โอ้
พอได้ทำเค็มครับ โอ้ยหัวเรือเอาแล้ว หัวเรือจับอีกแล้วครับ
วางนะ
เอาครับวาง
หัวท้ายหัวท้ายเลยเว้ย
หัวท้ายเลย
หัวท้ายกลางเลยเว้ยดีเว้ย
เอาเลยครับหัวเรือกินอีกหนึ่งสายครับน่าจะปลามงครับตัวนี้เลย
อู้หลุดเอา
โอ้ยว้าวแล้วครับหนึ่งสาย
ตัดจะลุด
ได้แต่ว่ามันจะติดคันเบ็ดเนี่ยถ้าว่านี้
นั่นน่ะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
นั่นน่ะ
เอาเลยครับ
ย้ำหน่อยย้ำหน่อย ย้ำหน่อย
เอาเลยครับ
นั่นน่ะ เหลี่ยมเดิมเลยนี่
เดิมด้วยนี่ไป โอ้ยเจ็บบางแน่นอน
หวานหวานไป
มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
เดี๋ยวหลุด
มีลุ้นครับ
ไปเลยไปไปวิ่งไปวิ่งไป
มาเดี๋ยวข่อยส่งให้เก่งได้ ครับ มาลุ้นครับว่าตัวอะไร เดี๋ยวดูท่าทางตัวนี้น่าจะมีลุ้นครับ
ไม่เท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นปลามงครับดูมันกดตรงๆ
ที่วิ่งไป วาวอยู่นะ
ตะโคงเลยครับ
เดี๋ยวไว้ก่อน
ที่เดิมครับปากคลองสารสินครับ มีตัวเสมอ
ยังไม่เห็นที่
แต่ยังไม่เห็นดีครับ ว่าปลาอะไร น่าจะปลามงครับมงจริงๆครับ เห็นเลยครับ
มง
ไซส์เดิมเลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะมึงตักให้กี่เดือนติดธงมาไหมนะ
ติดข้างมาพี่โต้มาอีกข้างมาติดปากก็ได้
ไม่มันโดนแผล
อ๋อ
ติดปากก็ได้
มันแผลมันแผลมันแผล
อ๋อ
พี่โต้มาอีก
มาข้างไหนมาข้างใน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เราลอยให้มันลอยให้มันลอย
มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
ให้มันลอย
<laughs> ปล่อยใช่มา
โอเค thank you
อ๋อมันเป็นแผล
มันเป็นแผลปลาพิการโอ้ย
ตัวใหญ่อยู่
บางทีมันไม่รู้ไปเบียดอะไรไหม
เออไปแกะ
อย่างดีครับ ตัวนี้ประมาณโลกว่าเหลือสักโลนึงครับ <laughs>
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วไปเอาแล้ว
อุ้ย
ย้อน
รุดแหมบอกบัตรตึง
ฮะ
พอว่าบัตรตึงรุดเลย
มองหนาว
แต่ว่าตัวมันไม่ค่อยเถาเลยมันดึงเบรกไม่ค่อยออกเถาเลย เบรกก็ไม่ใช่ว่าแข้งเถาเลยนะ
เอาซ้ำเว้ยซ้ำเว้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ซ้ำเว้ย
เสียแน่นอน
ซ้ำเว้ยอุ้ยอุ้ยหลุด
เอาแล้วครับกินสองสายครับ
หลุดของพี่หลุด
เสียแน่นอนเรื่องตามมากินเลย
โอ้เข้าฝูงแล้ว เข้าฝูงปลาแล้ว มาลุ้นกันครับ
ถ้ามันจะมาเปลี่ยน
ว่าจะกินทั้งสองสายสามสายไหม
ถ้ากินสามสายนี่นะ แฮตทริกเลยนะแฮตทริกแฮตทริก
<laughs>
ไม่กล้าอย่าเลย
กัดกัดกัดพอโยโยลามมาเลย เกเกเกว่าไม่ต้องกวักกูไม่กูซุ่มตอกเยอะ
กูได้มากกว่าพวกมึง
ยายผีมาเถอะ ที่ไหนเอาเรา
หน้าหวาเก๋
อย่างนี้
น่าจะหลุดแนวแล้วนะ หลุดไหมยังอยู่ไหม
ยังอยู่ในเส้นอยู่แต่ว่าเชื้อ มันพ้นมาแล้ว
ว่าอย่างไรเมื่อกี้ผมมาเร็วๆ
เชื้อมันพ้นมาแล้ว
หวานหวานไว้
เมื่อตะกี้ตอนที่ผ่านมา ขึ้นฝูงไอเสียดเลย
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ
กัดเร็ว
กัด
เอา
กัดเลยหลุดกัดหลุดไม่พี่จะปล่อยสายพี่แล้วมันกัด วัดไม่ทัน
ว่าทำไมมันแปลกๆว่า
อันนี้มันชอบกินแบบนั้นนะ มันชอบกินที่ผือ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ที่ผือที่ผือที่ผือ
นั่นน่ะ สายเลยวะ
ชอบกินที่ผือ
นั่นน่ะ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 
อานาสามสายเลยครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
สามสายเลยครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ขึ้นทั้งสามไหม
เอ้าหลุด หลุดหรือย้อนว่าหลุด
หลุดไปหนึ่งครับ
หลุดว่ะ
โอ้ตัวนี้มีไซส์ครับ
แตกไม่ขึ้นเลยพี่ลงก่อนนะ
ตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ครับ กินหัวท้ายเลยครับ
แล้วก็ว่างแข้ง
ขึ้นไปยังขึ้นยัง ย่างอร่อย
โอ้ตัวเป็นลูกนะตัวนี้ ตอนนี้กำลังจูงท้ายเรือมาอยู่ครับ เหมือนสาวสมอท้ายเรือเลยตอนนี้ <laughs>
กินวันนี้ตายเลย
อุ้ยยังกดอยู่เลยอ่ะ
เรือมาเลย
ยังกดอยู่เลยอ่ะอันเนี้ย
ตัวนี้น่าได้ลุ้นมงครับไม่รู้มงไหมมงหรือเสียด
เนี่ยมาลายนี่กินเลย พี่โจ้ฝากหยิบไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่กินไอ้ที่ ครับผม
ลองไงไต
ยังไม่ขึ้นทีครับใกล้แล้ว
มงไหมมงไหม
น่าจะ
กินสามเส้นเลย
เดี๋ยวพี่เก็บก่อนดีกว่าไปพัน
โอ้บัตรเราเว้ยหัวบัตรจะหลุดละ <laughs> เช็ดคอเลยมงไหมมง เกมบางเลย เกมบางย่อย
อุ้ยเยอะของพี่อีก
อุ้ย
อุ้ย
ตัวนี้มี สองมีอยู่แล้วครับ
สาม
ตัวนี้โอ้ย
เดี๋ยว
ตัวนี้ใหญ่นะ
ตัวนี้มีสองบัว
ตัวนี้ใหญ่นะ
สองบัวครับตัวนี้
แกกรรมเปล่าไม่ใช่
เกกรรมมันในโฉมมา
แบบนี้แหละแต่ว่าเป็นจุดตัวอ้วนกว่า
อ๋อไอ้นู้นนั่น
แกกรรม
ไม่ถ้าไอ้เชกรรมนั้น มันนั่นจะไม่มีแส้แบบนี้
ใช่
ใช่ไหม
ไม่มีแส้แต่ว่า
แต่เขา
ป้อมกว่านี้
น้ำ10 กว่าเมตรนั่นจะไม่ค่อยเห็นไหม
ในฐานทัพเรือ
แต่บ้านเนี่ยเก็บบาง
ของไตเองครับตัวนี้2 บัว